ครับเราชมเกมต่อไปครับ quarter สุดท้ายเสมอ 2-2 แล้วครับ
ใครของใครมันเนี่ย
กินดิ เดี๋ยวกินหน่อยดิ
อันนี้อ่านแล้วเหรอเนี่ย
แล้วกดดูได้กดแดงยังอ่ะดำยังอ่ะแดงไม่ดำยัง
ดำแล้ว สารวัตรก็รู้อยู่ว่าเขาไม่ได้ยิน
ถ้ามันปล่อยแต่ว่าติดอย่างเงี้ยเขาเข้าเกมก่อน
คนเดียวพี่เล็ก เอาเฮ้ยข้ามหัว
เล่นอย่างนี้ไม่ได้เรื่องเลยดิแต่แฟนเก่งนะ
จับบอลได้ข้างซ้ายอย่างเดียว เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร50ก็ไม่ต้องเข้า
หมดไหมเลี้ยงหมดไหมผมจะได้
เยี่ยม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 
เปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนได้นะครับ ทำไม่ไหวเปลี่ยนได้นะครับ เอาหน่อยครับช่วยหน่อย
เห็นไหมตะใบสั่งเลยอ่ะ แต่ไม่รู้เรื่องนะ
การทีมมาเลยครับผู้จัดการทีม
สั่งอะไรไม่รู้
ผมส่งให้ครับประธานครับประธานครับเอาเลยครับนี่ครับจิบเลยครับเย็นๆครับ
ไม่มี
เอาว่าไงนี่ยิงแล้ว
เอาเลยพี่ เอาใส่ นานแล้ว
เยี่ยม อยู่เรารู้อยู่นี่ตัวประกอบมันไม่ได้ไงบอลจะเร็วมา มีเลไว้มีเล
เอาไว้ให้แกก่อน
ไอ้อย่างเงี้ยมึงเรียกไปกูไม่ว่าแล้ว
โอเคขึ้นนำแล้วครับ3-2 3-2นะ
แล้วผมออกมาเกมดีขึ้นเลยครับ
ศูนย์ ศูนย์หน้าออกมาเกมดีกันเลย
อย่างผมไล่ตีเสมอไปนาทีเดียวโดนเขาแซงอีกแล้ว
นี่โอ้โหศูนย์หน้าสอง
นี่ครับคู่หูผมเลยครับ
โอ้โหแล้วครับศูนย์หน้า
คู่หูเลยคู่หูเลยครับนี่ครับ
นี่ครับพี่ไหวนี่ต้องขอบคุณพี่ไหว
สำรองครับ
จังหวะเยอะแยะวืดทั้งคู่เลย
นะครับที่พามานี่
ครับให้รู้นะครับว่า
จังหวะเยอะแยะ
เยี่ยมมากเลยครับศูนย์หน้า
เอาออกมาข้างนอกให้รู้ว่าเขาเล่นกันยังไงได้แค่ไหน
ต้องขอบคุณพี่ไหวนะที่พามาหาประสบการณ์ข้างนอกอย่างนี้นะครับแล้วคงจะมีครั้งต่อๆไปนะครับ
โอเคเยี่ยมมาก เยี่ยมข้อบกพร่องอะไรก็ปรับปรุงกันนะครับ
ชมเกมต่อครับ ยังไงบอลนำเล่นยังไง ปล่อยเขาอย่างเงี้ย เยี่ยมพี่ควรสุดยอด
ได้จีได้จีตาย
พี่ มาเล่นแล้ว
อ้าว มัวแต่ก้มดู <laughs> เขาเล่นไม่เล่นกันมัวแต่ก้ม
เอา โต โอเคพุ่งโชว์ไปทีก่อน ไม่เป็นอะไรหรอกมันกลัวผมด่า จริงๆมันกลัวผมด่า เพราะผมรู้อยู่ ไปเฮียเลี้ยงไป
มัวแต่ก้ม
ไม่ไหวพักได้ไม่ไหวใครก็ไม่ไหวพักได้ นะ
ไปลงเดียวเลย เร็ว
ไม่ได้เอาเนี่ย ทำไมก็คืนตัวนู้นเลยไม่ดีกว่าถ้ามาคืนตัวนี้
บอลช้าเลยกันนี้บอลช้า
เอา เยี่ยมสวัสดีเยี่ยม อย่างนี้ดิ
ได้อย่างงี้ดิ
ยิงอย่างนี้ดิ โอ้ย2 quarter ยิงอย่างเดียว
กีด่าอยู่
เลื่อน
หยอกหยอกหยอก
ยอก
เอาหน่อยเอาหน่อย quarter สุดท้ายแล้วเอาหน่อย
ประธานชมรมเอาหน่อยประธานชมรม
quarter สุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวแวบเสียอีก
ไป
วิ่งเยอะๆ
เยี่ยมปัน โอเค2-2
เฮ้ย
เย้ เย้
4-2แล้วครับโอเค
4-2 แล้วครับ 4-2 แล้วครับ 4-2 แล้วครับสุดยอดครับสุดยอด
เนี่ย 4-2กองหน้าออกมาปรับเกมใหม่ครับตอน
ถอดกองหน้าออกมาเกมดีขึ้นเลยครับ
เกมดีขึ้นเลยครับ เดี๋ยวสุด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอดครับสุดยอดครับป๋าจนพูดถูกครับ ครับเพชรซี่ติดครับ
เออจะน่าถูกบอลเลยด้วยเมื่อกี้ด่ากันท้ายเลย
อ้าวที่ผมไล่ลูกเมื่อกี้ผมว่าให้
เช็คเวลาดูที่ quarter สุดท้ายแล้วไม่เหรอ
มาแล้ว
ก็เนี่ยเปลี่ยนได้พี่ไหว
สุดยอดป๋าจน
เปลี่ยนใครก็เปลี่ยนดิ
เขาไหวเขาเล่นตายเขาเล่นดี ใจเย็นครับอย่าแย่งกันใจเย็นใจเย็นขยับกัน
ไปขึ้นไปขึ้นไป
อย่าเลี้ยงหาซ่อง
หน่อย เอาเล็กใจเย็นเล็ก
เล็ก
เล็กเอาไม่เข้าได้เลยบอลน่ะโอ้เล็กเลย
ได้ครับเป็นไรครับโอ้เราดีครับ
เนี่ย ได้คู่เปลี่ยนแล้วเนี่ยเบอร์13เนี่ย จับลูกบอลไม่อยู่เนี่ย
ไป
เนี่ยเอาหัว
โอ้โห
นานเรียนแบบปามนาจอีกแล้ว
ตรงนี้
<laughs> สอนไม่จำเรียนแบบปามนาจอีกแล้วลูกเงี้ย
ก็ผมยิงบอลเล่แต่ได้นะฮะแล้วไม่มีใครเลย
โทษครับโทษครับโทษครับจุนก็ไว้จุนไว้
พี่วัดอย่าเรียนแบบปามนาจดิ <laughs> เนี่ย <laughs> อย่าเรียนแบบ
ไม่แต่มันลูกมันได้นะเต็มข้อเลยมันยิงยังไงงงที่หายเลย
ไม่ก็ไม่
มันอยู่เสาแรกแล้วนะพี่นั่นน่ะ
ถ้าพี่ใส่ไม่ใช่ก็นี่ไปอย่างนั้นถ้าพี่นาดแปรมันก็เต็มหน้าเท้าหน้าป้านี่มันไปปิ้นหลังเท้าไง
ประตูก็ไม่มี ไม่ทิศทางมันจะดีกว่าแปรนั่นแหละดีแล้ว ประตูก็ไม่มีแค่ตรงกรอบก็เข้า
เอาให้อยู่เอาให้อยู่เอาให้อยู่ เอาเข้าดิเข้าคนหนึ่ง
เอาดิครับอย่าครับ
เออ
เยี่ยมโอ้ยกล้าสุดยอด เฮ้ยหายเจ็บแล้วเว้ยกล้าหายเจ็บแล้วเว้ย เฮ้ยไม่เอาดิลันไม่เอาลันไม่ตรง
เล่นยากแล้วพี่รันเนี่ย
ช้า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 นี่ไงนี่ไงเออ
เตะบอลทิ้งก่อนเพื่อนเจ็บเตะบอลทิ้งก่อนเพื่อนเจ็บ เพื่อนเจ็บเตะบอลทิ้งก่อนครับเตะบอลทิ้งก่อน
ข้างก่อนข้างก่อน
ดูด้วยครับอะไรเบาได้เบาครับ ได้ครับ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 
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พี่วัดเปลี่ยนพี่วัดพี่วัด
ยัง
พี่วัด
เออไม่ไหวก็ออกจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ขอเข้ากล้องสัก5 ที
ใกล้หมดเวลายัง
แต่ถ้าไปก็เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนใครก็ได้นะ
เร็วมาเร็วมาหมดเวลาแล้ว5 นาที
เอออย่าอยู่ในเฟรมก็บอกเขาดิ เล่นปีกกันนะพี่ไหวเล่นปีกเออหลังมีแล้ว ขอเข้าเฟรมหน่อยเขาบอก โอ้โห เกือบเข้าอีกแล้ว อืม อ่า คู่หน้าลงแล้วครับคู่หน้าลงแล้ว
บอลนี่เยอะไง
เออใช่มันมาปุ๊บก็เล่นเลยไม่วิ่งไม่วอร์มกันน่ะ แรงยิงมีแค่นี้เหรอพี่กวน เออเปลี่ยนตัวไหมเนี่ย
เนี่ยเขาเดินเนี่ยวิ่งสบาย
เฮ้ยหยอกหยอกเบอร์8ดีกว่าพี่กวนเปลี่ยนตัว
ยิงยิงยิง โอ้ยิงเยี่ยว
บอก เบอร์60แรงมีแค่นี้เหรอเบอร์60นี่เนี่ยเอาอย่างเบอร์6มั่ง
เอายิงก็ยิงให้มันแม่นหน่อย
พี่โดเปลี่ยนดิเปลี่ยน
เปลี่ยนอะไรวะ
ใครก็ได้เปลี่ยนป๋า
เปลี่ยนอะไรวะดิ
อ๋อเปลี่ยนเบอร์6วะ พี่โดเปลี่ยนเบอร์6ไหม เปลี่ยนเบอร์6ไหมนะ
เปลี่ยนนี่มันต้องเปลี่ยนบ้างดิมันต้องโอ้
เปลี่ยนดิ อาจารย์จะบอก ลงมาล่ะลงก็เปลี่ยนพี่รันก็ได้นะยืนหลังนะพี่โด
เอาดิเปลี่ยนพี่ร้านไปหมดเวลาแล้ว
เปลี่ยนพี่รันไง
พี่ร้านน่ะ เปลี่ยนไปเลยเรียกไปเลย
พี่กวนไปแล้วพี่กวน
โอเคสวย แรงนิดเอายิง เอาไง ต้องอย่างนี้เบอร์8เปลี่ยนตัวไหมเบอร์8
พอครับพอครับ
พอครับ คนเดียวคนเดียวพี่ไหว
จะรักไก่นะพี่ไหวเนี่ย
ยิงไม่มีน้ำหนักหลายลูกอยู่
นี่ quarter สุดท้ายนะครับ
ครับ
สุดท้ายครับ
เขาบอกเขาเดินสุดท้าย
ชั่วโมงเดียวครับ
เอาเยอะเลยกลางหน้าเอาไง
โอ้โห
อ้าววางเลย
โอเค
ใช่วันนี้มาวันนี้ถ้า
ยัดเข้าไปครับ
ดีครับท่านลง
5-2เรานำนะครับเรานำ5-2อยู่
นี่ไม่มาหมด
ได้ พี่นั่นน่ะช่วยนะเบอร์53อ่ะช่วยหน่อย เขาเล่นง่ายหน่อย
ได้บอลดีด้วยนะ
เบอร์6ยังใจ เสียใจนั่นอยู่ มาดีช่วงหลังๆเนี่ยเบอร์6อ่ะ
โหก็ติดเลย
นี่เลทต้นนะไอ้เลทต้นนั้นเนี่ยเขาบอกพี่ไหวบอก ก็โอเคถ้าเลทต้นไม่ปี๊ดนะมันก็ค้ากันได้ แต่ถ้าปี๊ดขี่กันเกินก็ไม่ดี ไปไม่ได้ก็คืนหลังไปพี่กวน คืนหลังวิไว้ โอ้โหยิงยัดเข้าอีก <laughs> แดงเผื่อนเลยทีเนี้ยเอามีแต่น้ำเงิน ไหลสุดไหลสุดพี่นุ ลองหน่อยลองกลางหน่อยลองกลางหน่อย ตัว ปาก เออโอ้โหใจใครวะเนี่ย โอ้โหฝากไปหน้าเลยอะ แล้วน่าจะให้ใครอะทีเนี้ย <laughs>
แน่
จบเลยทีนี้ อ้าวคนเดียวพี่ ค่อยเซตค่อยเซตคนเดียวแล้วคนเดียวแล้ว2 3ไม่ได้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 
พลาดเหรอ
1 2ไม่ได้
นี่ ไม่มีตัวทำไม่มีชื่อในตัวทำสกอร์เลยเนี่ยวันนี้
ศูนย์หน้าคู่ ศูนย์คู่หูเลยเนี่ยศูนย์หน้าคู่
คู่เฉย
โอ้โหตาใบให้บอล
เอา ได้คนไทย ง่ายบอลอะไร
เออ
ไม่เลยเคยเล่นเกมใหญ่เลย
เริ่ มลกกันแล้วเนี่ยเริ่มลกไม่เป็นตำแหน่งแล้ว พี่ควรคนเดียวแล้วพี่ควร 3-2ใจเย็นยิงได้ยิงได้ <laughs> ยิงได้พี่ควรโอ้โหไม่ดูประตูบ้างเลย
ชิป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 
ตาบอดสี <laughs> นะ ประตูออกมา
ลืมดู
ลืมดูแต่บอลไม่ดูคน เอามาของเรายังขาดไหวพริบอยู่ ต้องฝึกต้องฝึก
เหมือนอยู่
ยังมึนอยู่ยังมึน <laughs> ยังมึนหูอื้ออยู่ แหมไปแซงข้างหลังเขาอย่างนั้นน่ะ ฟาวดิ โอเค นี่เปิดบอล
ให้ผมไม่คิดสองลูก
ฮะ เออเนี่ย
แล้ว
วิ่ง
ก็ลูก
เอาได้แล้วพี่ไปได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วใจเย็น
ปีกปีกปีกตรง
ใจเย็น โอ้ย3-1 3-1ใจเย็นใจเย็น โอ้ยบอกให้ใจเย็น3-1
ขอ
อืม พี่ไหวก็ตะโกน ใกล้ๆเพื่อนหน่อยดิ ป๋าอำนาจไม่ไหวแล้วว่าแล้วเชียว
มาทีแรก
เอาพี่ควรเอา
มาไม่รอบแรกมี 42 เยี่ยม
ใช่
4 นาทีนะ
ใจเย็นนะวิ่งหาช่องเอากลางได้ ใจเย็นทีเนี้ย
หน้า
พี่
หน้าทุก
ปั้
บอลเลยเนี่ย
นเยอะแล้วปั้นเยอะแล้ว เบอร์นั้นน่ะปั้นเยอะแล้ว คนเดียวคนเดียวพี่โดกล้าเล่นน่ะพลิกไปดิ บอลหลุดมาแล้วน่ะ
แต่มาเดินสายอยู่
เหนื่อยแล้วเบอร์8ดูท่าแล้วเนี่ยไม่ยอมบอกเลย
พูดไม่ได้ก็เครื่อง
กำลังมา
ถึงลงเนี่ย
เดี๋ยวจะบอกว่ากำลังมาอีก พี่อะไรเบอร์53อ่ะแทน
เพื่อนวิดีโอเขามา
ปั้นต้อง เขาจะปั้นปาล์มนาดเยอะเลยนะ แต่จริงๆถ้าเขารู้จักนาออกบอลเร็วนะ เนี่ยเขาไปเน้นคลองเยอะปาล์มนั่น บอลจะได้จบเยอะกว่านี้ คนเดียวคนเดียว
มีคนมีประตูแล้วไหว
ช้าแล้วช้าแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆเซ็ต
เยอะแล้ว
ดี
แล้วลงมาตัวนี้
เอาแล้วบี้แล้วนั่นแหละเอาไง โอ้ย <laughs> ออกขาแล้ว พี่โดเข้าลองดิ เห็นไหม คนเดียวคนเดียวออกเออ
เออ
โอ้ยออกอย่างสวยหรูโอเคไม่เป็นไร ไม่เสียหาย เออไม่เสียหาย
ทำผลงานดีหน่อยดิเบอร์เนี่ย ทำผลงานไม่ดีเลยวันนี้แย่มาก
อืม
เออชิบหายแล้วได้ ได้เอ้า หมดแล้วไม่ใช่ เบาเบา
บอลหลุดไปตั้งสองบอลยังให้นั่นอีก เอาฟาวเหรอ เอ้าเราได้เปรียบนะ
ไม่เอาฟาวดีกว่า
อ๋อ
ไม่ได้เปลี่ยนที่เกินแต่ออกไปนู่น
เออบอลเราได้เปรียบแล้วเมื่อกี้
ไม่เปลี่ยนที่เกินไม่เอาฟาว
เอาฟาวเหรอ
ถ้าได้เปรียบจะใช้อะไรไม่ได้เลย
จ่ายให้ใครก็ไม่รู้ หลุดไปตั้งสองคนแล้ว ยังจ่ายกันไม่ได้ แบกคู่หูเมื่อกี้ เขาเรียกว่าคู่หูคู่หานี่หว่า กองหน้า เบอร์60สู้สู้ คู่หูคู่หา เบอร์อันนี้เบอร์อะไรพี่ท่าน เบอร์60อ๋อเบอร์20เบอร์20เออได้แล้วขึ้นหลังเออนั่นแหละมาแล้วบอลมาแล้ว
เออ แฮนบอล โทษเลย โทษเลย เรื่องแล้ว เรื่องเลย
อ๋อจุดโทษ โอ้จุดโทษ โดนแขน จุดโทษนะ
อย่าทำอย่างนี้
อะไรอะไรเหนื่อย
เอออย่าเข้าเดี๋ยว
อย่าทำให้เขาเห็น
ออกการ
อย่าทำให้เขาเห็นอึดไว้ โอ้กองหน้าอะไรเนี่ยมันเหนื่อย
กองหน้ากับประตูของเรา
อืมคู่หูคู่หาเลยเนี่ยเบอร์60กับเบอร์20เนี่ย
กองหน้ากับประตูอย่าง เราโอเคกลางโอเคหน้ากับประตู
<laughs>
ขวา
ก็ยิงดีต้องให้เขาลูกเนี้ย โอเคหมดเวลาครับผม
ใครชนะใครเนี่ย
5-3 5-3
5-3
5-3 ยังไงสกอร์5-3
ปกติต้อง8-9อ่ะ อ๋อเบอร์ 20
อืม ใช่
เล่นแล้วตกใจ
เนี่ยกลายเป็นคู่หูคู่หาแล้วครับงานนี้
ไม่เกี่ยวเลยเราบอลอยู่กับเท้าเราเนี่ยแก็ให้เขาไปแบบ
จบเกมนะครับ ก็3 quarter ชนะไป
ลูกที่นะ
5-3 คู่หูคู่หาครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับดีครับ
อะไรฮะ จบเกมนะครับ อันนี้บรรยากาศนอกสนามนะครับ จบเกมก็สวัสดีกันครับ
ไม่ค่อยคุ้นสนาม ใหญ่ไว้เดี๋ยวต้องรอสักพักก่อน
จบเกมแล้วก็สวัสดีจับมือกันนะครับ
เทียมไม่ค่อยถนัดเลย
มาพี่
พอหน้าแข้ง
อันนี้ช่วง
มอบเงินให้น้าไหวก็เลย
จับบอลกับหน้าแข้งยังไงเนี่ย
แน่มอบเงินให้น้าไหวก็เลย 7,000
ช่วงกา
ในฐานะที่เล่นดีพนภัสเขาฝาก
รปรับ อันนี้คือช่วงการปรับ
อันนี้เงินค่าเสื้อของชมรมไม่มีอะไรนะครับ
นับก่อนนะเดี๋ยวผิด
ถ้าผมหายเนี่ยซวยเลยนะ
เดี๋ยวค่าสนามเนี่ยไม่ต้องออกเดี๋ยวผมออกเอง
ปรับข้อบกพร่องนะครับ
ค่าน้ำค่าอะไรเนี่ย
ค่าน้ำค่าสนาม
ไม่ต้องไหวไม่ต้องไหว
ป๋าจุน
มันเล่นกีฬาอย่าคิด
ตบมือให้ปาจุนหน่อยครับตบมือหน่อยครับ
เขา คนออกนะครับ ตอน
มานั่งคุยนี่เฮียมานั่งคุยกันนี่มานั่งคุยเขาดิ
นี้กำลัง
การ
นั่งปรับ
มันหายเจ็บเข่าแล้ว
ข้อบกพร่องกันนะครับ ว่าจุดด้อยจุดเสียของแต่ละตำแหน่ง
สุดท้ายเนี่ยไม่มีใครเลยระหว่างที่ดูเนี่ยไปไซก้อยไซมาแปลเขาง่ายๆ
อันไหน บกพร่องมั่ง
เข้าแล้ว การผมมานั่งนี่
ไม่
นี่เบอร์ 8 ของเรา
ใจผมคิดอยากจะให้สมัยเขาดังเขายิงแต่มันแปรไปหน่อย
เบอร์ 8นะครับ นักเตะเบอร์8เรา
อย่าคิดหลายช็อตมากอ่ะ
ไม่ต้องคิดถึงผมหรอก
โอ้โหแล้ววิ่งประตูวิ่งมาจากข้างหลังมาคว้าตลอด
ไม่ ประตูมันอยู่
แต่ว่า
เลยอ่ะ
ประตูมันเทมาทางผม
สปอนเซอร์
ไม่ใช่ลูกที่เขาม้วนหรอกประตูมันเข้าทุกลูกอ่ะ
ได้ยกสปอนเซอร์มองกลางนี่น้ำเนื้อมายกมา
แต่เขาไม่อ่านเนี่ยประตูวิ่งมาหลังเนี่ยถ้าคุณม้วนพ้นเนี่ยมันจบทุกลูกอ่ะ
นี่ สภาพ
ยกมาก่อนที่ก้านทำให้ว่องไวเดี๋ยวไหม
กองหลังนะครับ สภาพกองหลัง
ไม่ต้องเล่นหลังแล้วเชื่อผม
<laughs> หมดแรง
ไม่ต้องเล่นเลย
อ่ะ
ปะโท
นะดี
แต่ก็ได้แรงนะครับ
อยู่ฝั่งนู้นนะทำเกม
วันนี้
ยกมองกลางนี่
เพราะว่าหญ้านุ่มๆเองครับ
ใช้ได้เลยไปเล่นหลังนะ
เนี่ยนักเตะของเรานักเตะมืออาชีพของเรา
ถือว่าเข้าขาโอเคเลยเห็นตำแหน่งใหม่เลย
หมดแรง ไล่บี้
ตำแหน่งไปสังคุณหมดเลยฮะ
หมดแรงไล่บี้เขาแล้วครับ
นี่อยู่หลัง
ขึ้นขึ้นลงลง
ครับ ไม่สบาย วันนี้เขาไม่สบายไม่สบาย
อันนี้ขนาดไม่สบายนะครับไม่ค่อยสบาย
วันนี้เล่นดีแล้วเนี่ยไอ้สุดท้ายที่ไปเล่นปีกเนี่ยสุดยอดเลย
นี่ ปีกจอมผิว ส่วนเนี่ยคู่หูจอ
นี่ครับคู่หูผม
มมา
คู่หน้าเป็นระยะจักร
ศูนย์หน้าคู่หูคู่หานะครับ
ปวดใส่หัวแล้ว
หน้าตลอด
ปวดใส่หัว
เดี๋ยวประตูไม่มียิงไม่เข้า
คู่หูคู่หา
เราไม่ได้ใจที่ไหนวะประตูปล่อยให้หลุด แต่กันลุกกันมาดินะ
เออ
เราอะเอากำลังมาที่ไหนไม่รู้
มันเยอะมากนะที่ไปอ่ะ ไปก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่ยอม
ไอ้ทีแรกที่แพ้เขาเนี่ยของเราไป 4-5 2 ไม่เข้า
ไป
ว่างหน่อยยิงไม่ได้กดไม่ได้เอง
อ๋อไปเป็นชุดนะครับ <laughs>
ว่าเราดีกว่าเยอะ
สัมภาษณ์หน่อย
วันนี้เกมเป็นไงครับท่านประธานใหญ่ครับ
แรกก็รู้สึกเหนื่อยมาก
ให้สัมภาษณ์หน่อยครับไปสัมภาษณ์ใกล้ๆดิผู้สื่อข่าว
แรกๆรู้สึกเหนื่อยมาก
นี่ต้อง
เพราะวิ่งมั่วกันมาก
อ่า นี่มั่วกันมาก
ข้างหลังเหนื่อยกว่าเขาอีกข้างหลังมาเหนื่อยกว่าเขาอีกเหนื่อย
เออ
กว่าจะเข้าที่เข้าทางก็
ข้างหลังตอนหลังเหนื่อยกว่า
สุดท้ายก็โอเค
อ่าโอเคก็โดย
เดิมพี่
พอมัน
รวมก็โอเคเลย
นานๆไม่เล่นยากจริง
เนี่ยแพ้ความ
อืม
ก็เลยยัง
ฟิตเรา
ยังปรับสภาพ
ปรับตัวยังไม่ได้
โอเคครับ
จริงพอเรา pressing เล่นไปเล่นมาเราเล่นกันอยู่ประจำเราหายใจอยู่เขาหายใจไม่ทัน
ใช่ เราช็อตไปเอง
นี่แพ้ลูกนี้นะ พอเรา pressing เข้าไปใกล้ไปใกล้ไปเขาไปไม่ไหวเราเล่นกันอยู่ประจำไงมันก็เลยกำลังสู้เขาได้
เราอาศัยผมอาศัยใช้แรงไล่รีบไล่ไล่ไล่อย่างเดียว
โอเคครับถ้าโอเคไหมผมจะติดต่อเขาไปอีกถ้าโอเคจะมา
ไม่อยู่เขาเตะเขาทุ่มไปหมดแล้ว
ได้สนามนี้น่าเล่นน่าเล่น
เล่นกันอีกแต่ขอความร่วมมือ เรามาน้อยไปนิดนึง
ได้
เรามาน้อยไปนิดครับ
ใช่ใช่ใช่
มาน้อยไปหน่อยครับ
ทีมของเรา
ใช่พี่ควรแกก็ไม่กล้าลงชื่อเพราะ
ในเรท 50ของเรา
ยิงจะไม่ค่อยแม่น
ว่าแต่พี่ควร
มา
นะพอเล่น
แกไม่กล้าลงชื่อไงเพราะว่าแกติดธุระแต่ว่าแกมาแล้วคนอย่างเงี้ยเราต้องโอเคมัน
น้อยเกิน อืม มาน้อยการเปลี่ยนตัวการอะไรยังน้อยอยู่
เล่นดีไม่ดีแต่ขอให้มาครับผมก็
วันนี้เล่นดีวันนี้
ใจ
วันนี้ดีดีวันนี้
เล่นดีวันนี้เล่นดี
วันนี้เล่นไม่ดี
อ่าอันนี้เล่นดีเล่นดีครับ
ก็มาเล่นดี
นี่
ชอบตรงนี้แหละ
quarter สุดท้ายนี่สุดๆแล้ว
นี่
ด่าแล้ว
ผมอาศัยเอาวิ่งไล่บอลไปไล่บอลไปไล่บอล
สุดท้ายเนี่ยเราควรจะ
เราคุยกัน
อันนี้
ในเบสเดียวกัน
แมตช์แรกไล่บอลตลอดเลยนะ
ไม่วันนี้พี่วัดแก
นี่ถ้าไปยืนหลังนะ
ไอ้นี่ไปหน่อย
อันนี้
นี่จะโดนด่าก็ไม่ดังที่อยู่ตรงนู้นนะดังเลยวันนี้เห็นว่าเดี๋ยว
แกตก ช่วยเกมไม่
ไป
วิ่งไปถึงเส้นหนึ่งเส้นตัดเข้าในหนึ่งเส้นตัดเข้าในใช้ได้เลย
ได้แค่ประมาณ ไม่แต่ผม
แต่ บอลเล่ไม่เข้าดังเลยเนี่ย
คาใจนะประตูอยู่กลางสนามยังไม่ยอมยิงอยู่เลยเนี่ย
กลับไปท่องนะกลับไปท่องกลับไปท่องเลย
อะไรตั้งนาน
แปะแปะบอกงี้นะ เออ
จะดังเมื่อไหร่จะรันเล่นบอลเล่ไม่ได้บอลปิ้น
เออ
ไหวคิดตังค์ดิ
เยอะไปหน่อย
โอเคอ่ะ
น้องไปคิดแล้วครับน้องไปคิดแล้ว
พี่ไหวปิด
โอเคครับผมขอบคุณครับ
นี่เดี๋ยวเย็นๆต้องวิ่ง
กล้วยก็วิ่งเข้ามา
รายงานทางชมรมด้วยครับว่าวันนี้ทีม50 บวกนำทีมโดยสารพาดครับประธานชมรม
วิ่งซะหน่อยออกกำลังกายกำไรเยอะๆหน่อย
อ่า
นำทีมมาส่งข้างนอกมาเล่นกับ สมาชิกแถวบางบอน3ก็เชิญมาก็ประสบความสำเร็จครับ
โอเคครับ
รวมแล้วก็โคครับต้องปรับปรุงอีกนิดหน่อยครับ
ใช่ครับโอเคครับ
คืออยากให้สมาชิกใน50พร้อมกันนี้หน่อยครับใครจะมาเล่นหรือไม่มาเล่นใครอยากจะอยู่หรือไม่อยากจะอยู่ก็ขอให้บอกมาเลยครับตรงๆไม่ต้องมากักกันครับเพราะว่า
อืม อ่า
เราจะได้หาคนมาเสริมเพื่อให้ทีมเรามันได้มีตัวผู้เล่นมาช่วยกัน support ที่มันสำรองตัวสองตัวมันไม่ไหว
อ่าโอเคอ่ะ
แล้วท่านเล็กมีอะไรจะพูดนะครับมีอะไรพูดหน่อยครับ
มีอะไรจะพูดไหมครับ
ในกลุ่ม50ก็ขอให้มาช่วยกันหน่อย
อ่าโอเค
รวมๆอย่าไปคิดอะไรมากครับผมก็
โอเค
สนุกสนานสนุกสนานครับ
ไม่ใช่ว่า ไอ้ผมพูดมากอะไรก็เพื่อจะให้
สนามนี้มัน ไม่เจ็บขามันน่าเล่น
ทีมเรามีความสนุกสนานมันเกิดขึ้นให้สู้เขาครับว่าทุกวันนี้เขาก็โอเคอยู่
มันน่าเล่นหรอกมันน่าเล่นหรอกยาก
ว่างก็มากันครับ
โอเค
ใกล้ๆครับไม่ไกลครับค่าใช้จ่ายก็นิดหน่อยครับ
เฮ้ยสมัยนัดชุดเป็นชุดไปเลยดีกว่า
โอเคครับ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ